โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็เปิดเผ่าครบแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปจ่าย มาจ่ายกันนะคะทุกคน ตัวนี้นะปึ๊บ นี่ไงทุกคน คุณพร้อมสำหรับการอัปเกรดต่อไปนี้จะต้องเสียเงิน 3,250 ใกล้แล้วนี่ทุกคน เสียเลยนะปึ๊บ3นะทุกคนอีก3โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็จบ tier 7แล้วนะคะทุกคน ต่อไปพี่จะไปทำ tier 8สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็เปิดเผ่าครบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปจ่ายนะคะทุกคน ไปจ่ายกัน ไปจ่ายกัน เปิดประตูแล้วทุกคน ไปจ่ายกัน นี่ค่ะทุกคนคุยกับตัวนี้ นี่ทุกคนพี่สามารถจ่ายได้แล้ว 3,500 โอเคทุกคนซื้อเลยนะปึ๊บ เรียบร้อยทุกคน พี่ก็จบ tier 8แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปทำ tier 9ต่อนะคะทุกคน ถ้าพี่เปิดเผ่าครบแล้วเดี๋ยวพี่มาใหม่เลยค่ะทุกคน bye bye โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ก็เปิดเผ่าครบแล้วนะคะ พี่อีโวช่วยพี่เปิดเผ่านะคะทุกคน หน้าปกแบบเท่ๆเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวพี่ขอไปจ่ายก่อนนะคะ ไปกัน ไปจ่ายกันเลย จ่าย พี่เปิดเผ่าครบ8ครั้งแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปจ่ายนะคะ นี่ทุกคนจ่ายได้แล้ว 3,750 ซื้อเลยนะปึ๊บ เสร็จแล้วทุกคน ซื้อแล้ว ตอนนี้พี่ก็จบ tier 9แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะไปทำ tier 10ต่อนะคะทุกคน โอเคทุกคน ถ้าพี่เปิดเผ่าครบแล้วเดี๋ยวพี่มาใหม่นะคะทุกคน bye bye โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ก็ใกล้จะเปิดเผ่าครบแล้วนะคะ เหลือแค่รอบเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน คือทุกคนไปเปิดกันต่อดีกว่า ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าพี่แหลกมาก พี่ต้องกดแปลงหยุดแปลงร่างก่อนนะทุกคน พี่แหลก ใกล้แล้วทุกคนใกล้จะเปิดได้แล้ว เปิดได้แล้วทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาดูความสามารถของมันนะคะทุกคน โอ้ยแหลกมาก โอเคทุกคนความสามารถแรกก็คือกระโดดสูงนะคะทุกคน ความสามารถที่สองก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันมีมอนหลายๆตัวนะคะทุกคน สมมุติว่ามีมอนหลายๆตัวนะคะทุกคน นี่สองตัวแล้วพี่ตีตัวนี้ มันยืนอยู่ใกล้กันมันก็จะติดสตันนะทุกคน นี่ติดประกายประกายนะทุกคน แล้วถ้าเราทำ damage เยอะขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะมีลูกแก้วอันนี้ออกมาประมาณ5เลยนะคะทุกคน5วงเลย6วง7วงนี่แหละทุกคน8วงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน ความสามารถก็คือความสามารถที่3ก็คือ คือมันตัดฮาคิได้ทุกคนความสามารถที่3คือตัดฮาคิได้ทุกคน โอเค โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็เปิดเผ่าครบแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะไปจ่ายก่อนนะคะทุกคนพี่ก็เปิดเผ่าครบ10รอบ10ครั้งแล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่ไปจ่ายก่อนละกันแต่ตอนนี้พี่แหลกมาก ขึ้นไปบนต้นไม้กันทุกคน ต้นไม้แล้วค่ะทุกคน พี่ไปจ่ายก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องแล้วทุกคน พี่ก็ขอจ่ายเลยนะคะทุกคน จ่ายแล้วนะ โอเคทุกคนจ่ายเลย 4,000 4,000 เงินม่วงปึ๊บ เรียบร้อย พี่ก็ tier 10แล้วนะคะทุกคน เย้ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย